อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เกิดอะไรกัน
โอ้โอ้มันแย่มากโอ้กัดกัด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผม Flukkk อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเล่น RlCraft ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับสกูบี้ดูจีนแดงนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะ เริ่มแรกเรามาขุดนี่กันดีกว่า
ชอบชอบชอบ
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยทาซาน
เราก็
เราต้องหา flint กันเดี๋ยว นี่
ฟิตเราต้องหาตรงไหน
หาตัว gravel
ตามพื้นก็ได้
อีกไป
ตามพื้นก็ได้
ไอ้ขอหน่อยดิ
ได้แต่ gravel ไม่ได้ flint
โอ้โห ชอบชอบปุ่มเก็บอย่างเงี้ย อุ้ยหนาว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 นะไปเดี๋ยว
หนาวกัดหนาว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 
ไปเดี๋ยว
กูไม่ได้ flint สักอันเลยอะ
เฮ้ยเอ้ยบางงู
ไอ้ ไอ้บังเนี่ยนี่หายไปเลยเนี่ย เฮ้ยไข่มันแอบขุดเนี่ย
แย่ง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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยขาหักโอ้ยขาหัก
ฆ่ากันเองสิครับ
ทำอะไรกัน
เมื่อไหร่กูจะได้ flint
ตีกันเองทำไมโอ้
เป็นคนเหมือนกันไหมกันเป็นหมา เฮ้ยได้ flint แล้ว เมื่อ
เอาเป็นมาแนว
นะครับ
เราได้
เอาเป็นมาเนี่ย
flint นะฮะเราต้องตีกับหิน นั่นนะ โอ้ย
มึงตีกับหินดิมึงตีมึงเอาไป
ร้อย ตีแล้ว
โอ้ย
เอาเป็นมานี่ก่อน
ช่วยด้วย
กัดโดนอะไรโดน ผู้ป่าไม้พิทักษ์
อะไรโอ้ยอ่าน
ผู้ป่าไม้
ต่อไปแล้วต้องหา
ชื่อมัน
stick นะฮะ stick อยู่ไหนวะเจอแล้ว
ผู้ป่าไม้พิทักษ์
ผู้ป่าไม้พิทักษ์ เอ้ยได้มีดโง่มีดเล่มโง่ๆอันหนึ่ง
ผู้พิทักษ์ ผู้
ฟันมันดิ
เนี่ย
พิทักษ์ป่าไม้เหรอ
มึงฟันมันดิ
เรือตั้ง18ไม่ยุ่งเลย
ไฟเบอร์ไฟเบอร์
เอาไฟเบอร์ก่อน นะ ไฟเบอร์
อันนี้พวกมึงเอาหินไป
เอาหิน
แล้วไฟเบอร์ทำอะไรได้เลย ไม่ได้เล่นนานมาก
ไฟเบอร์ทำนี่ไงทำเชือก
กดชิปมันเก็บของที่ตกพื้นได้นะเผื่อไม่รู้
เอาละ
เออ
เอานี่มาสวมกันแบบนี้ได้เป็นขวาน ก็ได้ขวาน
ตัดไม้หน่อย
แป๊บนึงฆ่าไอ้ สิ่งมีชีวิตตัวนี้
บูเทาตะขาบ
ผู้เฒ่า
ค่าสิ่งมีชีวิตเลยอ๋อ
มันซื้อสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มันตีมันไม่โดน
แล้วมันชื่อว่าอะไร
มันชื่อว่า
พวก
เดอร์บี้เอ็น
ไอ้นี้ทำไงอะ
อะไร
มึงแน่ใจว่ามึงอ่านถูก
อ่านไม่ถูกหรอกอ่านมั่ว
หนังยาง ไอ้นั่น
เอานี่ไงเอาไฟเบอร์มา
สติง
ประกอบร่าง
เม็ดมันได้มันได้ไปอย่างอื่น
ไม่ ล่างบนขวา ทำเป็นไหมล่ะ
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานลืม
ทำเป็นไหมกับ
เนี่ยกู
ทำไม่เป็น
เข้าสู่ยุคหินละกูโตนเอจ
ที่นี่ไปยุคหินละ
<laughs> ไม้
มา
กูตรงนี้หนาวหนาวโคตรเลย
ไอ้ไม้
หนาวชิบเป่งเลย
ไปดิไปดีกว่า
กูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยหนาวชิบเป่ง
หนาวกว่าประเทศไทย
ไอ้ ฮะ
ปูเป่ง
ต้องพูดจิบ แล้วทำไมตัดไม้ไม้ไม่ล้มเนี่ย
ไม้ร้ายไง เอาล่ะคุณกินก่อน
ไม้มันร้าย
กูอยู่ไหนวะเนี่ยเอาพวกมึงไปไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่มึงอะไปไหน
อยู่ในใจ
น้องบัส
กูอยู่บ้านร้าง
บ้านล้าง บ้านร้างๆแห่งหนึ่ง
ใกล้ๆจุดเกิดก็น่าจะมีอยู่บ้านร้างไม่เห็นเหรอ
แป๊บหนึ่งกูไม่ ได้มองกูคราฟนี่อยู่
อืม
ฉันคราฟสิ่งที่เรียกว่า
คุณดินก่อน
pickaxe เรียบร้อยเข้าสู่ยุคหินเอ้ยกูนี่แหละอัปเกรดแหละ
ขนาดอยู่ใต้ดินยังหนาวอ่ะตอนเนี้ย
แถวนี้มันหนาวมากเลย
อยู่คนเดียวมันเปรี้ยวหัวใจ
เดี๋ยวมันเปลี่ยวหัวใจกูอยู่คนเดียวดีกว่าไอ้กัดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไอ้กัด
แล้วเราจะแยกกันทำไมวะ
คุณดินอยู่
นั่นสิ
ใช่ โอ้ยแกตกใจโอ้โหตกใจเลย
ตกใจแกะ เอาละ
เนี่ยกูไม่เจอฟินเลยกูไม่เจอ flintstone
วินโต
มนุษย์ยุคหิน flintstone
Flintstone
เก่าจะ
เก่าจังวะแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ก็อยู่ด้วยกัน
มึงอะอยู่ไหน
ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่
อยู่จุดเกิด
จุดเกิด แล้วจุดเกิดมันอยู่
เราอยู่
ขอนั่นไงขอไอ
แล้วจุดเกิดมันคือตรงไหนเอาเจอแล้วกูเจอพวกมึงละ
ขอขวานไม่ก็ไอ้นี่หน่อยสักอย่าง
เป็นเน็ตตัดไม้อยู่
เนี่ย
กูจนกูออกไปกูไม่เจออะไรเลย
อยู่ด้วยกันไว้นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยไก่งวง
ไม้
เฮ้ยจะมืดแล้ว
ไม้
จะมืดแล้ว
จะมืดเรายังไม่ทันทำอะไรเลยจะมืดซะแล้ว
เราขุดหลุมอยู่ก่อนไป
โอ้คุณลูบี้แก
โลกนี้มันร้าย
มึงเป็นมนุษย์ยุคหิน
ใคร
เออกูเป็นมนุษย์ถ้ำ
ใครก็ขุดหลุมใคร ก็ขุดหลุมกันเอาขวานฮะ
อยู่แต่ในหลุม
ขวานหัก
มีเมดิคอร์ด้วย
ไม่ได้ขอ
เฮ้ยตัวอะไรบ๊อบสปีดวะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
เอาบาส
อ๋อบาส
เอาบาส
บาสตายได้ไงอ่ะ
เอาบาสแต่เถียงกู
กิฟฟินกิฟฟมันไม่เหมือนกันนะฟุก
จิฟฟิน ที
เขาก็ดีตอนเนี้ยมีตัวอะไรไม่รู้มา buff speed buff กระโดดให้เนี่ยโคตรดีอ่ะ
กูว่ามี
ว่าแต่ไม้อยู่ไหน
ไม้ศพมึงอยู่ไหนอะมึงตายไหนอะ
มันไม่มีศพดรอป มัน
ไม่มึงตายแถวไหนอะแถวไหนอะ
ของมัน เออ แต่ว่ามึงไอ้นี่ก่อนมึง
กูเจอขวานกูเจอขวานใครก็ไม่รู้เลย
กูต้องการไฟกู ต้องการไฟ
กูไม่มีไฟอะกูเอ้ย
เจอ
หมดไฟแล้วมึงให้กู
บ้านแล้วเจอบ้านไอ้ยตอนนี้
นั่นนะ
เจอบ้านแล้ว
กูคราฟอะไรที่พอคราฟได้ก่อน
ทุกคนอยู่ไหนกัน ทุกคนอยู่ไหนกัน
มีไม้สับมีไม้สับไหมมีของด้วยตาย
เปิดครับ
พิกซี่พิกซี่กูหน้าตาอย่างงี้เหรอ
สับ เฮ้ย
กูว่า
เฮ้ยบาส เอาบาส
ฆ่าใครไม่ฆ่าฆ่ากูอีก
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้จะช่วยยังไง
เจอมนุษย์เจอทั้งมนุษย์ธาตุน้ำแล้วเจอมนุษย์หินเนี่ยจะตายละ
ธาตุน้ำธาตุหิน
กูว่าแล้วว่ากูต้องเจอ
โอ้ยตายโอ้ย โอ้ย
A few moments later.
มึงมานี่มึง
กัดเฮ้ยมึงโดนอะไรอ่ะธาตุไม้ธาตุไม้ เฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่ามันให้
โอ้
มึงไอ้นี่ดิ
โอ้ยโอ้ยโดนดูดโดนดูด สับ
โอ้
โอ้ยพิกซี่เต็มเลย
โอ้ย นอนนอนลบลบลบ
นอนไม่ได้ไม่มีเตียงเฮ้ยขอ save ด้วย โอเค
ถ้าตายแล้วไอ้นี่จะหายไป
อะไร
ไอ้พวกที่เรา up level มาหายไป
หาไออาร์ที่ up level ไม่หาย
ไม่หาย
กูควร
มันวันนี้ดี
up อะไรก่อนดี up mining ก่อนแล้วกัน
มันนี่ดีพวกมนุษย์ธาตุไม้
ธาตุไม้
อ้ว
อ๋อโดนธาตุไม้ ตบตาย
โอ้ครับครับ เฮ้ยอยากขโมยของนะ
เกือบตายเฮ้ยโดนตีหัว
โอ้ยจะตายแล้ว
ใครมันจะตายอยู่ข้างนอกวะนั่นน่ะ แป๊บนึง
โอ้ย
มาช่วยแล้ว
อุ้ย
ตายไปนะ
ตีกูทำไมเล่าเอ๊ เกือบตาย
จะตาย
up เวลก่อน up อะไรได้รีบ
ฟาร์มเวลก่อน
up เฮ้ยบาสเฮ้ยบาสกูมีนี่มีเวทมนต์เวทมนต์ดู
ฟาร์มก่อนเดี๋ยวตาย ตอนนี้ up อะไรคุ้มสุดอะ
เวทมนต์เวทมนต์
เฮ้ยกู
บาย
แค่ถืออยู่แล้วกูเอานี่ไปฟาดหน้ามึงแล้วคือมึงสลายเลย
ล็อก
เลือดกูมีน้อยอ่ะเลือดกูมีติดเดียวเอง
โดน
กูแล้วกูแหลกอะไรเนี่ย
เมื่อกี้โดนตัวอะไรฆ่าวะ เมื่อกี้โดนตัวอะไรฆ่าวะ
ไม่รู้กัน ก็นั่นนะกูแหลกอะไร
โอ้ย โอ้ย
โอเคหายแหลกแล้ว กัดมึ
เดี๋ยวมี
งโดนอะไรเนี่ยฆ่าร็อกไปหนึ่ง
เมดิคอเมดิคอเมดิคอมันคือตัวแล้ว
กัดอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวว่า เหมือนนี้ จับเหรอจับเหรอ
เราฆ่าไปแบคทีโอซอร์ตัวนี้ดีกว่า เพื่อเอาเวล
อ้าวดาบหาย
เหี้ยหนาว
ของหายไปเลย
รับเวลปะ เวลเน้นๆ
อัปเกรด
ไม่มีฐานเลยเหรอตรงนี้
ไม่มี
ข้างนอกอะมีแต่มัน ไม่อยากออกไปตอนนี้
เอ้า
นี่อะไรเนี่ยคาเคน
ตั้ง
กูเจอคา
ไอ้ข้าง
อ๋อต้องตีตรงตีน
ไอ้ก็เรื่องแสงได้เหมือนกันอะ
โอ้
ตัวอะไรฆ่าอีก
โดนตีหัวตายโดนปลาหมึกยักษ์ดูดหัว
A few moments later.
หมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ ก็เธอเลยกูโดนดูด
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมนุษย์ท่านมนุษย์เราคน
โอ้ยธาตุน้ำโอ้ยธาตุน้ำโอ้ยมาถึงธาตุน้ำ
บอก เชื่อยังธาตุน้ำอ่ะ
โอ้ยธาตุน้ำธาตุไฟโอ้ย
อ้วก
โอ้ยกัดโอ้
ยายิบ
มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน
โอ้ยไอ้ปลาไหลไอ้ปลาไหลหลุด
เออ
กัดแล้วอันไหนของกูอันไหนของมึงวะ
ในปลาไหล
เขาเรียกว่าไงวะ potion
อืม
ไม่ใช่ potion ดิเอฟเฟก
ไอ้กัดก็มีเวทมนต์ เวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์
ใครโดนระเบิด
ปิ้วอุ๊บ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยกัดเอ้ยกัดมันชาร์จค้างเนี่ยนะคิวอะ
ไม่เอาไปโปรยอะ
เวทมอนต์ปิ้ว
โอ้ยกูกด เอาฟุก
ฮะ
กูโยน pickaxe นั้นเราหาย
มึงกดชาร์จนานเลยเปล่ามันเลยหายไป
เวทมนต์
เฮ้ยเวทมนต์ไปแล้ว
ใครเอาดาบ
ไอ้ ไอ้ยักษ์
ดาบพยัคฆ์ ดาบพยัคฆ์ร้ายที่หัวต้องเชื่อ
เตียงหาย
แดงอยู่นี่ไม่เก็บอะไร craft saber มันนะ เรียบร้อยได้แล้ว มาช่วยแล้วตายหมดเลยว่ะ
ไหนเดี๋ยวเตียงอะ
ไปกูดูดูกูดูกูดูกู
เตียงกับกู อะไรวะ
หยอต้องเร็วกว่านี้
เฮ้ยเร็วกว่านี้คิดต้องโซคุง
เอาไปใช้กันเลยไม่ใช้หรอก
เอาแล้วดาบบ้านหายไปไหน
เฮ้ยเอ้ยดาบอันนี้ stat ดีมากระดับ legendary นะ
อ้าว
ไหน ไหนดาบไหน
ไม่รู้แหละกูแท็บมาแล้ว เอาละ
ไปกัน Monster Hunter
เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะค้างคาวร้ายไปดีกว่า
A few moments later.
ปราสาทใช่ไหม
กูลืมอัพเวล
หรือหอคอย
มันคือ dungeon dungeon dungeon
เฮ้ยลง dungeon ปะ
save มัน save ได้ปะโดนแบบไม่ต้องกลางคืน
มันต้องกลางคืน
ทำไมกูไม่มี skill point วะ
มันต้องกลางคืน โอ้ยเสียงน้ำอย่างดังอ่ะโอ้ย
โอ้ยเปียก
โอ้ยเปียก
เดี๋ยวลองเจาะเข้าไปข้างในดูนะ
ข้างใน
ทำไมข้างในมันดูเออข้างในมันกวง ใช่ข้างในมันกวง
มันไม่กวงมันแน่นอ่ะมันแน่นเต็มเลยเนี่ยแหล่งน้ำมันครับเลยดิ
ครับเรือไหมครับเรือ ครับละ ไปกัน
ไป แล้วบาสอ่ะ
แล้วบาสอะ
<laughs> บาสอ่ะ
บาส
เฮ้ยเรามาดูตรงนี้ก่อนเขาข้างบนมันข้างบนอ่ะมันเป็นทางเข้ามันเข้าได้
เอ้ยขับเรือเอ้ยขับเรือขึ้นไปดิขับเรือขึ้นไปดิ
ใช่
มึงอย่าเพิ่งตัดพ้อกันดิ
เรือจม
เฮ้ยเรือจมกัดเรือจม ไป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  ขึ้นไป
เนี่ยข้างบนมันเข้าได้เนี่ยอย่าเพิ่งตัดพ้อกันดีรีบตัดพ้อกันไปไหนวะ
กระโดดกระโดด
มันขึ้นไม่ได้
กระโดดไปได้
มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ยอ๋อ
ไต่
ไม่งก็ต้อง
โอเคเจอทางขึ้นละ เอ้ยไม่ใช่ทางขึ้นทางลงอ๋อเป็นบันไดกัดกวงว่าเป็นบันได
แล้วทำไมเราไม่เจาะไปแล้วทำไมเราไม่เจาะไป
ไม่กูขุดไม่ได้กูต้องเวลสี่ไมนิ่งกูต้องเวลสี่กูถึงจะขุดได้แม่งเอ้ย
เดี๋ยวกูขุดเองเดี๋ยวขุดเองมานี่กูเวล4แล้ว
ไม้แล้ววะ
คือมึงฟาร์มมาจากไหนก่อนคือกูอยากรู้
จากมอนจากมอน
ฟาร์ม กูก็ฆ่าบอลแล้วทำไมกูไม่ได้วะ
ไม่ได้เวลเหรอ
ก็โดนคนแยกก็โดนคนแยกไงโดนคนแยกไม่ต้องเก็บเลเวลดิ
ไม่ได้ skill point
เก็บเลเวลไอเลเวลที่อยู่ขีดเลเวลตามปกติแล้วเอามาอัพ
อ้าวแล้วครับทอนไม่ได้
คือขาดทนไม่ได้ ลงต่อ แล้วไม่ตันแค่นี้อ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เจออะไรกัน
โอ้ตัวมันแย่มากโอ้กัดกัด Save เตียง save เตียงก่อน
มันยังไม่มืดเลย
แป๊บนึงสิจ๊ะเราไม่สร้างปาร์ตี้กันเลยหรอ
ฝนตกมันฝนตกแบบ thunder save ได้
แค่
มีฟ้าผ่าเนี่ย
เก็บ ว้า
บาสมา save บาสมา save
กับ
แป๊บหนึ่ง
บาส
ชื่อมึงมาครับ TYU 7773ตัว THK
ไม่ถูถูมันชื่อถู
อะไรเนี่ยปัด
ไอ้ถู
อะไรเร็วอัพล็อกอัพเลยกูโหดเกิน
ไปแล้วก็ลงไปข้างล่างกัน
dungeon แม่งร้ายจัดอยู่ดีก็ กูก็หนัก
ข้างล่างเดี๋ยวไปข้างล่างเดี๋ยวไปข้างล่างไม่หนาวเลย
มีคนอยู่วะ ไม่ใช่คนนี่วะ
มีดิเยอะด้วย
ไม่ใช่คนนี่คน ขอเก็บของกูก่อนนะ มาช่วยแล้ว โอเคเก็บของตัวเองก่อน
โอ้ย
What the fuck
โอ้ย
เอา
เฮ้ยมึงฆ่าเพื่อน
อันนั้นกัดเหรอ อันนั้นกัดเหรอ
หมาน่ะ
กูนึกว่า skeleton
โอ้ โคตรสกูไปดูเลย
สกูบี้ดูบี้ดู
เมื่อกี้ก็วิ่ง
I want that way to you
เมื่อกี้ก็วิ่ง เมื่อกี้ก็วิ่งเข้าไปฟันแบบเต็มแรง
แล้วดาบไปนะดาบไป
บัส ปิดพันธนาการตรงนี้ก่อน
ให้ตาย
ปิดพันธนาการก่อน
บาสไหวเป้า
มึงก็ฮิวอยู่นั่นแหละ
จะตายแล้วมึงใครเนี่ยว้าทำไมทางลงดีๆ นี่ไม่ของกูนี่นะ ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ด้วย
หาคุณสปาไป
ไอ้เหี้ยพระเจ้าลงทัน
พระเจ้าลงทัน ไอ้บ้าโดนพระเจ้าลงทัน
เฮ้ยดาบสองอัน
โอ้ยพระเจ้าลงทัน
โอ้ยแมงมุม
แม่งผ่ามายันข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยโคตรบ้า
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
น่ากลัวชิบหาย
เฮ้ยแมงมุมมันโหด แมงมุมอย่างโหดโอ้ยว้า
โอ้ยไปเลยนะขอทำทาง
แมงมุมโหดเหรอ
มันกระโดดกัดหัวเราเลยอะ
เอาจริงเราควรจะปล่อยวางจากตรงนี้แล้วเราก็ไปที่
อ๋อก็ล่ะ
ปล่อยวางได้แล้วอานนท์
อ๋อ
อานนท์โอ้ยโอ้ยอานนท์เอ้ยโดนพระเจ้าลงทัน
แตกสักทีดิเว้ยเออสปาพังละเฮ้ยเหลืออีกสปาหนึ่ง
กูสปาหน่อย ป้องกันให้ โอเค
ดาดแล้วเฮ้ยมันเกิดแล้ว
มันล็อก
โอ้ย
มันล็อก
มันล็อกไง
มันล็อก สมองใครเนี่ย brain big brain
โอ้ยช่วยด้วยอ้วก
เวน
ไอ้บาส
อะไร
ชั้นแรกผ่านแล้วนะ
โอ้ยพระเจ้าลงทันกู โอ้ย ตีไม่ได้ตาย โอ้ของใครเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ดันเจียนไร เฮ้ยอย่าเก็บดิ
เอากัดกูมีดาบ3 เล่มกูโซโล
เอาดาบมาสองเอามาสองเล่ม ข้างหลังใครอ่ะ
ไม่รู้
ขอโทษหน่อยมองตัวแล้วไม่เห็นเลย
กูก็ไม่มีทอดเนี่ยทอดหมด
เอาเนี่ยเอาได้แท่งเรืองแสงมา
เฮ้ยแท่งเลือกแสง
ไปวางพื้นแล้วเออพอดี
เฮ้ยกูต้องมีเจ็กสี่ถึงจะใช้บัสเตอร์ได้ <laughs> ใครยิงกูวะ ขุดได้ปะวะ
รีบเข้ามาฟาร์มของแล้ววิ่งเลยหยิบของแล้ววิ่งเลยไปโชคดี
มันขุดไม่ได้กูลองขุดแล้ว
ขวานปะ กูมีแค่นี้แหละกันที่กูให้มึงได้
แล้วของที่เหลือ
ที่เหลือไม่ได้เก็บมามันชุลมุนจัด
ใครมันตัวพาเข้านี่วะอ๋อกูเอง
เออมึงอะ
เออ แล้วก็ตอนแรกก็บอกมันโล่งนะ
เออ
ก็มันไม่ได้โล่งจริงอะ
เออไปด้วย
หลาย กูละ
เออคุณ
กูละ
หินคุณหินแน่เลยดิ คุณหินหน่อย
โอ้แล้วกูแขนหัก
คุณหิน
แต่เอ้ยข้างหน้าก็มี
คุณหิน
ไอ้หมึกนั่นอีกมายุ่ง
อ๋อ
คุณหินแน่หน่อย
คุณทีเนาะ แขนกูหักคุณใช้เหมือนกันไม่ใช้เนอะ
ขุดไม่ได้เนี่ยอะไรวะ ข้างหน้ามีปลาหมึกก็โง่เนี่ย
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
A few moments later.
ไหน
ขอคิวหน่อย เอ เอาละ
เออ
เรามายืนแช่ตรงนี้ดีกว่า
สบายเลย
บาสมาไหม
ไม่บาป
กูไม่ได้อยู่แถวนั้น
ไม่มึงจะมาไหม
ไม่มาเพราะกูเจอหมู่บ้านละ
โอเคครับงั้นพวกเราก็ไป
ไปไหนครับ
ไปหมู่บ้าน
ไปหาบาสกันดีกว่าแป๊บนึงขอฮิวก่อน
มึงไม่ต้องว้ามานะมึงเดินมาเองนะ
แล้วกูจะเดินไปถูกไหมล่ะบอกพี่กันมาดิ
เอางี้ Flukkk มึงเดินอ่ะมึงเดินมาไอ้ตรงที่ตรง ไอ้ dungeon มาใช่ไหม แล้วมึงก็เดินมาตรงข้ามกับไอ้ตรงปลาหมึกอ่ะ
ตรงข้ามกับปลาหมึก
ผ่านตรงข้าม
ไม่
ตรงข้าม
ที่นี่คือที่ไหนกันกูมึง <laughs> ไม่ได้
โอ้ยจะตาย
กูอยู่ที่ไหนเนี่ยกูอยู่แถวจุดเกิดนี่
ช่วยด้วย
เอาเนี่ยเจอแล้วบ้านล้างโง่ๆอันหนึ่ง
ช่วยด้วย
กัดอยู่ไหน
เฮ้ย
เอา VX กูคืน
ช่วยด้วยจะ
เอา VX กูคืนมา ที่
โอ้ยอยู่ตรงจุดเกิด
ไม่อยู่กูนี่กัน ไม่อยู่หยุดกันหมดเลยนี่
นี่มันไม่ใช่จุดเกิด Flukkk มึงมองไงว่ามันคือจุดเกิด
ตรงข้างนู่นนะจุดเกิด
โน่นเลย
ไปเราเดินทางไปหา อะไรดี
ข้างล่างคืออะไรโอ้ my god
หาบ้านเราไปหาบ้านกันดีกว่าแล้วกัดไปไหนแล้ว
เจอแต่เจ็ดเดี๋ยว
เอ้ยมานี่มาไปหาบ้านก่อนหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เฮ้ยฮิลลิ่งสเลฟสเลฟเฟฟเฟฟ
อุ้ย กระโดดไม่ได้
เฮ้ยทำเป็ด
เดี๋ยวมา
ทำเป็ด
ว้า
ตายง่ายซะแล้วอี
ตายตรงเนี้ย
ไหนพากูไปดูหน่อยดันเจียนอีกแล้ว
พี่ด้วย
เฮ้ยร้อนร้อนกัดกัดมีเตียงไหม
อ้าว เหมือนจะหล่นลงไป ใช่ มาฆ่ามาดิ
จะสปาพอยตรงนี้ก่อน
ไม่มีเหมือนกัน
เวน อีออกมันออก เฮ้ยไม่ใช่ออกมันยักษ์นี่
ใช่เราจะ
กู
ยักษ์สา
เอา มากระเทาะไม้ให้หน่อยดิจะ มีสติงหรือเปล่า
ไม่ มีขวานไม่มีระดับของหัวหนึ่ง
อุ้ย
ที่
ไม่ใช่สติงไอ้สติ๊ก
ไม่มี ก็สร้างบ้านเต็ม
ใครออกเสียง
สร้างทางลงเต็มเลย
ฆ่ามาดิ
สร้างมันดิเรื่องมัน
ทำไมข้างล่างเขาดูสนุกกันจังเลย
หนุกมาก
สนุกแล้วเนี่ยโอ้ยไอ้หมาเอ้ยมดกัดโอ้
หมาเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดินไม่ได้โดนหมากัดโดนแว็กซ์โดนแว็กซ์ เฮ้ยผลักกูทำไม
โอ้ย เจอรัสเซียเนี่ย
โอ้สิงโตสิงโตก็สิงโตดิ กูมองเจอ นั่งมีเตียงกันไปแล้ว
กูไปมองหน้ามึงตอนไหนรู้ไหมกูถามจริง
หมา หมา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 
ถามจริงเถอะกูไปมองหน้ามึงตอนไหน
อะไรกันเนี่ย
ร้อนแรงร้อนแรงโอ้ยร้อนร้อนชิบหาย
เอาก่อนเก็บแล้วจะได้เก็บได้ ไปมด
ไหนหมดอะ
พี่ชายโปรโมท
ไม่ใช่มดแล้วหมา
แล้วทำอะไรกับไอ้เราได้บ้าง
เอาเครื่องประดับได้มันจะบอกบัฟให้เราถ้าที่เท่าที่กูจำความได้
แต่นี่
มด เฮ้ยมดพิเศษมดพิเศษมดพิเศษ
แอน มันไม่ใช่บอลธรรมดามันคือบอลพิเศษ
ไอ้มดพิเศษไอ้หมาวะ
ปิกล่า โอ้โหฟ้าผ่า
นั่ง ไอ้หมามันออกมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแม่ ทำที
โอ้ยไปออกไป
แต่จังหวะนี้ที่มาตีเลย โอ้ยจะรักไป
โยมโทษ โยมโทษมันมาเล่าผมเลย
ย้อนหนีไป
ไม่ได้กูลงมาเลย ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาซ้าย ขากูโง่ เกี่ยวตะลังของผมเฮ้ย
นี่ตัวอะไรสุปลาบ้าเนี่ย สุปลาละ
ดูการดาบ ดูการอาบาดมา ผู้ชายลงสนาม
แกเข้ามา
ผู้ชายลงสนาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังหาบ้านไม่ได้เลยเราก็ยังมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คลิปหน้าไว้เจอกันนะฮะไม่รู้มี EP 2หรือเปล่าว้าย
โอ้โหตายตายกันระห่ำมากอะวันนี้
ละห่ำเลยโอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าถ้าชาติต้องการโอ้
เจอกันครับขอบคุณครับ